งานนี้หนูปีไม่พลาดอวยพรวันเกิดและวาเลนไทน์ให้พี่ต่อสุดหล่อ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันที่แสนพิเศษของต่อธนภพ นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว ยังเป็นวันเกิดของหนุ่มต่อ ซึ่งปีนี้หนุ่มต่อก็อายุเข้า ยี่สิบเจ็ด ปี งานนี้หนูปีก็ไม่พลาดที่จะมาอวยพรให้พี่ต่อสุดหล่อน่ารักคนนี้ เพราะว่าหนูปีมีโอกาสได้รู้จักและได้พบกับพี่ต่อตอนคุณแม่แอฟได้แสดงละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งหนูปีและพี่ต่อก็เข้ากันดีมาก วันนี้หนูปีเลยจะมาอวยพรให้พี่ต่อจ้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะพี่ต่อแล้วก็ Happy Valentine ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ซึ่งพี่ต่อก็ตอบกลับมาว่า โอ๊ยโอ๊ยน่ารักที่สุด ขอบคุณนะคะ กอดสิบล้านที